ด้วยขอบคุณเป็นเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตด้วยกันครับกับพี่น้องชาวบ้าน โคกเจริญอำเภอเชียงรากจังหวัดลพบุรีแล้วกันครับวันนี้ ขอบคุณทีมงานแม่ครัวกับข้าวอาหารอร่อยๆกับพวกเราทีมงานเอพีแบนด์จากอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีแล้วกันครับ
สโมกตัดเนี่ยสโมกตัด
สำหรับวันนี้แล้วกันนะขอบคุณทีมงานเจ้าภาพ คุณแม่ชุติมาสุลายพี่มายุรา เทียนสายอพี่เยาวรัตน์เดชสุนทร ทีมงานเจ้าภาพทุกๆท่านเลยแล้วกันนะสำหรับค่ำคืนนี้ กับการทำบุญฉลองอาทิรวมญาติ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ร่วงรับ สำหรับค่ำคืนนี้ครับ
แสงสีเสียงมาตรฐานงานคอนเสิร์ตจุดระเบิดความมันสุดพรรษา ขอบพระคุณเจ้าภาพที่เมตตาให้เรามาประดับเกียรติงานมงคล กราบพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ที่จะรงจะยงทรงเหลือเก้า บูชาเทพบูชาครูคุ้มครองเราเจ้าที่เฝ้าปกป้องภัยให้ไกลตัว ขอบพระคุณเจ้าภาพในที่นี้ จงโชคดีพบสุขมีเงินใช้ เสียงปรบมือคือเสียงของกำลังใจ ขอมอบให้ทุกท่านในเสียงเพลงแล้วกันครับ กับเราทีมงานเอพีแบนด์จากอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี เบอร์โทรศัพท์
ลูกกระรอกแสนสวยจากดาวหวานแดนจังหวัดสุพรรณบุรี
0871226036 นับตั้งแต่เวลาวินาทีเป็นต้นนี้ไป บ้านแห่งความสวยงามเปิดงานจากแม่จ๋า เอา ฝากไว้นะครับกับพนักงานเอพีแบนด์จากอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ติดตามครับต่อเรียกใช้เรียกหาก็ได้แล้วกันนะครับในรูปแบบรถแห่ดนตรีสด ครับคืนนี้ชื่นชอบผลงานเพลงไหนก็นะครับแนะนำกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับตรงนี้ สำหรับทีมงานเอพีแบนด์ร่วมกับทีมงานอาจารย์นักดนตรีบ้าง ด้วยหลายฝีไม้ลายมือจากอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีแล้วกันครับ